อำเภอนางรอง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนางรอง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพาะพันธุ์กล้าไม้ ร่วมกับครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล โดยให้ครัวเรือนเป้าหมายเพาะพันธุ์กล้าไม้จำนวนครัวเรือนละ เจ็ดสิบสาม ต้น เพื่อนำมาร่วมในกิจกรรมแบ่งปันกล้าไม้ ซึ่งมีกำหนดการดำเนินงานทอดผ้าป่าต้นไม้ ณ วัดสิงห์วงศ์ ตำบลหนองไทร อำเภอนางรองต่อไป เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งยังเป็นการขยายผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการบูรณาการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักทฤษฎีไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและสร้างความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และภูมิสังคม ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมของประเทศชาติต่อไป